Stardew Valley Stardew Valley นะครับก็เบื่อแล้ว Anime Adventure เบื่อแล้ว My Singing Monster เบื่อแล้วไม่ไม่ไม่ได้เล่นเกมอื่นแล้ว โอเค มาเราเริ่มตัวกันก่อนกด New กันเลยนะครับ ชื่อเราจะตั้งชื่อว่า อืม ทอมมี่ farm name จากทอมมี่ ของที่ชอบเหรอ อืม ทอมมี่ <laughs> ชีวิตนี้เรามีแต่ทอมมี่กันนะครับ โอเค and เราจะเลือกฟาร์มไหนดีทุกคน มี Forest Farm หรือว่า Standard Farm หรือว่า River เลย Riverland Farm หรือว่า Hilltop Farm Wilderness Farm หรือ Four Corner Farm หรือ Bridge Farm อืมจำจีว่าเขือปอกไป โอเคเราออก Standard Farm นะครับ ก็แต่งตัวกันก่อนดีกว่า ผมเป็นคนชอบตัวละครผิวดำมากเลย ไม่รู้ทำไมแต่ว่า มันจะมีคนแบบดราม่าพี่ทำไมพี่ต้องบอกผิวดำด้วยทำไมพี่ไม่บอกผิวสีอ่างั้นฮีฮีโคตร extreme เราหาหมวกใส่แค่นั้นพอ โอเค เราแต่งตัวเสร็จแล้วก็ไปกันเลย ฉันชื่อโรบิน ช่างไม้ท้องถิ่น นายกส่งให้ฉันมาที่นี่ เพื่อมาบอกบ้านใหม่ของคุณ เขาอยู่ตรงนั้นแหละ และฉันคิดว่าเขากำลังจัดแจงของให้คุณอยู่ แปลถูกไหม ไม่รู้ ฟาร์มอยู่ไม่ไกลนี้ คุณตามฉันมา โอเค แปลได้ดูเป็น translate มาก ที่นี่คือฟาร์มของมึงทอมมี่ ใช่ มันรกจังวะ <laughs> โอ้ เออ นั่นแหละ XSteam มึงทำถูกแล้ว ไม่ มึงชื่อทอมมี่ไอ้สัสอ๋อใช่ มันอาจจะดูรกไปหน่อย แต่ที่นี่มีสารอาหารของดินที่ดีมาก ค่อนข้างตึง ถ้ามึงขยันสักนิดหน่อย มึงสามารถเคลียร์มันได้ในเวลาไม่ช้านี้ กูเป็นคนขี้เกียจอะดิ <laughs> ชีวิตจริงยังนอนแดกนอนแดกอยู่เลย และที่นี่มันคือบ้านใหม่ของมึง เข้าใจไหมทอมมี่ โอเค เอ้ย นี่ใคร คุณเลวิส อ่า เกษตรกรคนใหม่นี่ ยินดีต้อนรับฉันเลวิส นายกของเพลิแกนทาวน์นายรู้ไหม อ่า ประชาชนแถวนี้พูดถึงเกี่ยวกับนายเต็มไปหมดเลย มันไม่ใช่ทุกวันนะที่จะมีคนย้ายเข้ามา มันถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก โอ้โหเหรอ เออ ถ้ามันรกขนาดนี้กูก็ไม่อยากมาเหมือนกัน งั้นนายเข้ามาแทนคุณปู่ของมึงสินะ มันเป็นบ้านที่ดี very rustic what the fuck very rustic มันคืออะไรวะ โอเค นี่ก็คือบ้านของทอมมี่ ซึ่งคุณปู่ให้มา rustic นั่นเป็นคำที่แบบว่า courtesy คืออะไรวะ rustic courtesy เนี่ย ใครรู้ฝากคอมเมนต์ด้วย แม้ว่า courtesy อาจจะเหมาะกว่านิดนึง เออ อุ้ย มันทำไมมันกดเกี้ยวกันขนาดนั้นอย่าไปฟังเขานะทอมมี่เขานั้นพยายามให้เธอดูแบบว่าไม่ชอบของแนวนี้เพื่อที่จะไปซื้อของของใหม่จากเขานะครับอืมอ๋อก็มีแผนนะคุณโรบินยังไงก็ตามนายคงเหนื่อยจากการเดินทางบ้างแล้วมึงควรจะได้พักผ่อนบ้างมึงควรรู้นะเลวิสมึงไม่ควรส่งมาให้กูเยอะขนาดนี้ป่ารกขนาดนี้ทอมมี่นายควรจะออกไปดูเมืองบ้างและก็แนะนำตัวเองให้กับชาวเมืองบ้างนะชาวเมืองจะได้รู้จักมึงมั่งเออไปได้แล้วขอร้องแหละกูขี้เกียจไปแล้วอ๋อฉันเกือบลืมไปถ้านายมีอะไรที่จะขายนายสามารถวางมันไว้ที่กล่องตรงนี้ได้เลยฉันจะมาทุกๆตอนกลางคืนโอเคไหมอ๋อก็คือลุงเลวิสจะบอกว่ามึงเห็นกล่องตรงนี้ไหมถ้ามึงอยากขายอะไรมึงแค่เอาไปใส่เดี๋ยวกูจะไปขายให้โอเคไว้เจอกันเออเราได้เดินแล้วทุกคน รู้สึกเหมือนจะมีของขวัญตรงนี้รับเลยอืม Friendship Seeds ที่อันนี้มันเป็นของขวัญเล็กน้อยที่เอาไว้เริ่มต้นนะจากคุณเมเยอร์เลวิสคุณนายกของเรานี่เองก็ เออ ค่อนข้างที่จะเครียดคือมึงให้ปุ๋ยมาแต่มึงไม่ยอมทำลายป่าให้กูเลยไม่เป็นไรไอจะทำเองเราจะทยอยค่อนข้างที่จะตีป่าไปเราจะตีป่าทำไมหญ้าต้องเกิดทำไมเราไม่เกิดจากหญ้าอืมค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจเหตุผลก็คือเราตัดไม้กันดีกว่าทุกคน เออได้มาแล้วขอบคุณครับของเพลินเพลินเอ้ยผมว่านะเกมเนี้ยแม่งควรเล่นในคีย์บอร์ดมากกว่าจริงๆเดี๋ยวเรา หว่านเมล็ดก่อนออกไปข้างนอกดีกว่าทุกคนมันมีทั้งหมดกี่อันนะหนึ่งสิบห้าอันใช่ไหมเราหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้างั้นเราจะวางเป็นสามอย่างนี้เอ้ยโอ้โธ่ แล้วก็หว่านหว่านเมล็ดหว่านยังไงโอเค อึบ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 เอ้าเอ้ามันมีแค่สี่เหรอโอเคงั้นก็เพิ่มมาอีกอันหนึ่งแค่นั้นอึบอึบอึบหว่านเมล็ดแล้วก็ต้นน้ำต้นไม้สินะก็สมกับเกมปลูกผักเดี๋ยวมันก็ต้องปลูกผักไหมอึบเอ้าจะไปลดอันเดิมทำไมล่ะทอมมี่อย่างนั้นละทอมมี่นายทำดีมากทอมมี่เริ่มเหนื่อยแล้วมันมีแบบต้นน้ำให้เร็วไหมเฮ้ยเดี๋ยวเราอันเดิมดิโอเคแล้วทำอะไรต่อไปดีเคลียร์ของตัวนี้ก่อนไหมเราก็หิดขุนไปนะครับเอ้ยหิดขุนอะไรขุนหิดเนขอตีหินหน่อยครับพี่อึบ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 อืมอึบอึบอึบโอเคก็จะมองว่าสวยดีไหม <laughs> มันสวยปะวะ สวยแหละสวยสวยใครไม่สวยจับต่อยเลยเราไปชมเมืองกันดีกว่าทุกคนเอ้ยผมเคยเล่นมาแล้วผมจำได้ว่าตรงนี้มันเก็บได้คลิกขวาเราได้ เอ่อดอกเดนเดลิออนเป็นดอกไม้ใช่มันต้องเป็นดอกไม้เชี่ยเลยเนี่ยเฮ้ยดอกเดนเดลิออนขอเก็บของแบบพรุนๆค่ะเดินทางไปสู่เมืองของเมืองมันชื่ออะไรวะเฮียเพลิกันทราวเอ้ยเฮ้ยอะไรคือโอโอขอดูหน่อยอึ๊บอ๋อ อันนี้เป็นปฏิทินนะครับก็อีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันเกิดของลุงเลวิสประมาณวันอาทิตย์นะวัน Sunday โอเคเอ้ยสวัสดีครับโอ้สวัสดีฉันชื่อกัสเป็นเชฟแห่งที่นี่แล้วก็เป็นเจ้าของร้าน Stardrop Saloon Saloon โอเคสวัสดีกัสฉันทอมมี่ทอมมี่เออทอมมี่อ่ะเออทอมมี่ทอมมี่ไม่เห็นด้วยเฮ้ยมีหมาด้วยเหรอมันจะมีหมาให้เราออกออกมาไหมเดี๋ยวขออ่านอเล็กโอ้สวัสดีนายคือคนใหม่ใช่ไหมเท่ดีนี่อืมกูคือไซตามะคนใหม่เองทำไมมึงต้องทำหน้ามองบนด้วยวะนะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เขาเขาเขากำลังเล่นไอ้นี่ไงเล่นลูกรักบี้เราไปที่นี่ก่อนเฮ้ยโอ้ผู้หญิงโคตรสวยขอจีบได้ไหมครับพี่ชื่ออบิเกลอบิเกลี่โอ้โอเคฉันได้ยินมาว่าจะมีคนอ่ะต้องทำเสียง
อ๋อโอเคฉันได้ยินมาว่าจะมีคนย้ายเข้ามาใหม่ที่ฟาร์มเก่า
มึงดูถูกกูเหรอไอ้สัตว์หึอบิเกลกูไม่รักมึงแล้วอ่า คุณเลวิสบอกว่าคุณเพิ่งจะมาถึงฉันมารีนโอเคครับสวัสดีครับคุณมารีนอย่างน้อยคุณก็ไม่บอกว่าผมอยู่ในฟาร์มเก่านะครับผมรักคุณคุณจะไปไหนครับคุณอยู่กับผมก่อนครับคุณคุณคุณจะไปไหนล่ะอะไรอะไรคุณคุณเอ้ยเอ้ยคุณครับคุณมารินคุณมารินไม่คุยกับเราเลยแม่งเอ้ยโอเคเราไปคุยกับคุณหน้าแว่นคนนี้ดีกว่านี่คุณทอมมี่สินะเป็นเกษตรกรคนใหม่ฉันพิทลี่เพียรี่เออเพียรี่เจ้าของร้านที่ General Store ก็คือเจ้าของร้าน General Store โอเคถ้านายกำลังมองหา อืมพวกเมล็ดร้านฉันมีขายนะสามารถไปได้และก็ฉันรับซื้อผลิตภัณฑ์จากคุณด้วยให้ในราคาที่ดีมากโอเคคุณพิลี่พิเลอร์เอ่อไพเลอร์ไพสักอย่างหนึ่งไอแว่นเรียกไอแว่นได้ไหมเนี่ยโอเคคุณไพเวอร์ถ้านายให้ราคาดีฉันก็จะให้นายดีเพราะว่ากูไม่มีแดกกูมีห้าร้อยเฮ้ยคุณนายผมสีเขียวนมโตจีบได้ไหมเนี่ยสวัสดีนายคงจะเป็นทอมมี่เกษตรกรใหม่ฉันคาโรไลน์สวัสดีครับคาโรไลน์เออให้กูไปได้ไหมคนนี้ใครสวัสดียินดีที่ได้เจอคุณนะแล้วแล้วแล้วมึงไม่บอกชื่อกูหน่อยเหรอฮะไอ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 ลิชนายเลือกเวลาที่ย้ายมาได้ดีมากเลยนะมันเป็นฤดู ใบไม้ผลิฉันรักมันมากโอเคคุณเลียลิชเราไปดีกว่าทุกคนรู้สึกไม่อยากคุยกับใครแล้วคุยแล้วแบบนั่งเครียดไปเถอะกลับเมืองที่เรารักกันดีกว่าเอ้ยผมยังไม่ได้ให้ดอกไม้เลย ช่างมันขึ้นไปข้างบนกันเฮ้ย มี น้องน้ำพลุเฮ้ยฟาร์ม ฟาร์ม หญ้าหญ้าไม่รู้เอาหญ้าไปทำไมแต่ขอตีไว้ก่อนเห็นแล้วได้ยินเสียงแล้วชื่นชอบเฮ้ยดอกไม้ดอกไม้อะไรอันนี้อะไรเอ้าของเต็มเหรอโอเคงั้นเราเอาไฟเบอร์ทิ้งไป เราได้ daffodil เฮ้ยคุณโหรักแท้เลยคุณมารุมารุช็อปเดี๋ยวอันนี้โฆษณานะโอ้เออนายใช่คนที่เพิ่งย้ายมาใช่ไหมฉันชื่อมารุฉันเอ่อ รอคอยที่จะเจอนายมานานและยินดีที่ได้รู้จักโอเคยินดีที่ได้รู้จักรักแท้เราไม่เอาชื่ออะไรวะไอหัวม่วงแล้วงอนชื่องอน คือเราต้องงอนเพราะว่าเขาบอกว่าเราเป็นโอฟาร์ม เดี๋ยวเราจะทำอุ๊ย เหม็นขี้หน้าออกไปชิวเราไปฟาร์มของเราดีกว่าทุกคนเพราะว่าเราอยากทำฟาร์มเพราะไม่รู้เพราะเราอยากทำฟาร์มแค่นั้นเลยเดินทางอย่างปลอดภัย เออ เฮ้ยหนอนตรงนี้ผมจำได้ว่ามันทุบได้ดิขอทุบหน่อยเฮ้ยได้อะไรได้ปุ๋ยเออ เอ้ยผมลืมซื้อ seed ขอกลับไปซื้อ seed ก่อนมาที่เมืองของเอ้ยมาที่ร้านของไพลี่ปึ๊บผมขอมาซื้อ seed หน่อยครับพี่ผมจะซื้อ friendship ได้ไหมเฮ้ยผมอยากขายเนี่ยโอ้ สามสิบบาทไม่พอยาไส้ครับพี่ผมยังกินข้าวต้มไม่ได้เลยเอ้ยแต่อันนี้ขายได้ขายเลยครับรอเลยละ สิบสองบาทโอ้ my god potato อันนี้ใช้เวลาสี่วันในการโตส่วนนี้ใช้เวลาหกวันหรอโอเค งั้นเราจะซื้อ friendship friendship นี่ที่มันแปลว่าเพื่อนไหม เหมาหมดเลย เหมาหมดยังไงโอ้โหยี่สิบห้าขอบคุณครับ ไป ปลูกต้นไม้กันดีกว่าทุกคนปลูกอะไรปลูกต้นไม้อะไรล่ะปลูกพืชเดี๋ยวใช่ไหมใช่แหละ เดินทางอย่างปลอดภัยมาที่นี่ทางเดิมเสียงเดิม ให้เสียงโดย XSteam มาแล้วฟาร์มทอมมี่ของเรา เราก็คงจะต้องทุบเอ้ยผิดอันทุบทุบทุบขอทุบหน่อยทุบอันนี้ก็สิบอันแล้วใช่ไหมเราต้องการยี่สิบห้าอันซึ่งแม่งต้องเป็นแถวยาวแน่งั้นเราแยกมาดีกว่าอึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้คือเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอ่ะอันนี้ครบแน่นอนมาโปรยซีดของอย่างเพลิดเพลินขอบคุณครับ เฮ้ยไอ้น้อง เอ้าอยากได้ควายสักตัวมาไถ รดน้ำรดน้ำรดน้ำอึบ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 ช่า ยังไม่เสร็จไอ้น้องขอ อีก แป๊บโอ้ยน้ำหมดขอเติมน้ำหน่อยครับพี่โอเคขอบคุณครับอึบอีกสองอันอย่าเพิ่งเหนื่อย เฮ้ยเสร็จแล้ว มึงเริ่มเหนื่อย มึงกรุณาพักก่อน โอเค ไอจะไปพัก นอนตื่นเช้ามาเริ่มเครียด เฮ้ย มีจดหมาย เฮ้ย ต้นไม้เราเริ่มโต โอเค ผมว่าเราอย่าเพิ่งไปดูจดหมายหรือว่าเราอย่าเพิ่งไปรดน้ำต้นไม้ดีกว่า เพราะเพราะว่าเราจะจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมแปลถูกหรือเปล่า ใครถ้าแปลไม่ถูกหรือยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย